สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม MMA Manager 2020 เป็น EP ที่ 9 แล้วนะครับ กับช่อง Nonte Manager Games Channel เราก็จะมาเกาะติดชีวิตพี่บราวน์กันต่อครับผม จาก EP ที่แล้วนะครับ พี่บราวน์ของเราก็มีเป้าหมาย 2 เป้าหมายครับ เป้าหมายแรกนะครับ เราต้องการย้ายยิมเพื่อปลดล็อกอุปกรณ์การฝึกที่ดีขึ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์ 5 ดาว เราจะต้องย้ายไปอยู่แถบชานเมืองครับผม Small Super Band Gym นั่นเองนะครับ ยิมเล็กๆ แถบชานเมือง อุปกรณ์ระดับ 5 ดาวทั้งหมดเลยนะครับ เราจะต้องย้ายยิมเป็น Small Super Band Gym เท่านั้น ผมจะเปิดให้ดูครับ ต้องการที่ Small Super Band Gym Small Super Band Gym เช่นเคย คาร์ดิโอสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ยังเป็น Small Super Band Gym สรุปนะครับ เราก็ต้องย้ายยิมกันนั่นเอง ในรูปแบบเหมือนว่าอุปกรณ์ดีๆ ต้องเข้าไปอยู่ในที่ที่เจริญแล้วนั่นเองนะครับ Big Basement Gym คือยิมปัจจุบันของเรานะครับ รองรับสมาชิกของยิมที่เข้ามาออกกำลังกายมากสุด 45 คนนะครับ ทำเงินได้ 6,000 บาท ส่วน Small Super Band Gym นะครับ มีขนาดเล็กกว่าเดิมแค่ 182 ยูนิตเอง แต่ว่าสามารถทำเงินได้มากกว่านะครับ เนื่องจากเราได้ย้ายยิมเข้ามาในแถบชานเมืองแล้วนะครับ ก็จะทำให้สมาชิกของยิมเพิ่มขึ้นนั่นเอง ตอนนี้เงินของเราก็พอแล้วนะครับ เราก็ย้ายยิมกันเลย เราก็จะเริ่มเห็นความเจริญมากขึ้นนะครับ สังเกตจากรอบๆยิม ขนาดมันเล็กลงมากเลยนะครับ เราน่าจะวางอุปกรณ์ได้ไม่หมด มาเริ่มวางอุปกรณ์กันเลยครับ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาอะไรก่อน เลือกจากอุปกรณ์ที่มีดาวเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ชิ้นเดียวก็ครึ่งยิมมาแล้วครับ เอาอันนี้ต่อแล้วกัน วางยากมากครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งก็ผมวางได้เยอะแล้วนะ เหลืออีกตั้งหลายชิ้นนะครับ ต้องวางให้ได้เยอะมากที่สุด ตัดมาอีกทีหนึ่งนะครับ ชิ้นนี้ก็น่าจะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วที่สามารถวางได้ โอเคครับ ยิมใหม่ของเรา เอาแบบนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้ได้แค่นี้แล้ว ต่อไปเราก็จะค่อยๆซื้ออุปกรณ์ระดับ 5 ดาวมาตกแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอุปกรณ์ที่ปลดล็อกมาระดับ 5 ดาวมีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกครับ Carbell Cross ฝึกเร็วขึ้น 25% ชิ้นที่ 2 ครับ Bench Press ฝึกเร็วขึ้น 25% เหมือนกันนะครับ ชิ้นต่อไปบาร์เบลครับ ก็ยังเป็น 25% นะครับ ชิ้นต่อไปก็ 25% น่าจะ 25% หมดเลยนะครับ ใช่จริงๆด้วย 25% ชิ้นสุดท้ายในหมวด bag ครับ Uppercut Bag โอ้ 29% ครับ เดาผิดเฉย หมวดอื่นๆครับ มีแต่โซฟานะครับ 2 ชิ้นเท่าที่เห็น เอาไว้ตกแต่งยิมให้สวยงามนะครับ โซฟาระดับพรีเมียมนะครับ 2 ชิ้นอย่างอื่นไม่มีแล้ว ต่อไปหมวดเวทีนะครับ Panel Cage D2 ฝึกเร็วขึ้น 26% ชิ้นที่ 2 ครับ มันยาวขึ้นกว่าอันแรกนะครับ ฝึกเร็วขึ้น 29% โอเคหมดแค่นี้ครับ ไปหมวดอื่น หมวดสุดท้ายครับ cardio ชิ้นแรกครับ Stepper Machine ฝึกเร็วขึ้น 25% น่าจะได้ซื้อพวกนี้ก่อนนะครับ ราคาถูก โอ้ ถูกอะไรละ150,000 Training Bike ครับ ยังอยู่ที่ 25% ชิ้นสุดท้ายครับ ลู่วิ่งฝึกเร็วขึ้น 26% ก็หมดแล้วนะครับ อุปกรณ์ระดับ 5 ดาว รวมทั้งเงินของเราด้วย หมดเหมือนกัน โอเคครับ เราก็มาดำเนินเนื้อเรื่องกันสักหน่อยนะครับ มาดูคู่ต่อสู้คนต่อไปของเราครับ พี่โรสฟิชเชอร์ สถิติชนะมาแล้วถึง 40 ไฟต์ เก่งเกี่ยวกับการ takedown และ submission นะครับ เช่นเคยนะครับ พี่บราวน์ของเราจะไม่ปรับอะไร ให้สู้ในรูปแบบของตัวเองไปเรื่อยๆครับ Charles Brown and Rose Fisher Are you ready? Fight! ซ้ายนำร่องอีกแล้วครับ ขวาไม่เคยโดน ซ้ายอีกแล้วถนัดซ้ายแน่เลย และแล้วก็น็อกด้วยซ้าย ขวาต่อยไม่โดนสักครั้งเลยครับแมตช์นี้ มาดูคู่ต่อสู้คนต่อไปของเรากันครับ เป็นสุภาพสตรีนะครับ คุณโอลิเวีย อามารีนะครับ มาจากบราซิล ตอนนี้อายุ 37 ปีแล้วครับ สูง 5 ฟุต 1 นิ้ว น้ำหนัก 209 ปอนด์
Ladies and gentlemen, please welcome Olivia Amari and Charles Brown.
ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วครับ ได้คอมโบครับ ซ้ายสองหมัดติดต่อกัน ซ้ายอีกแล้ว ถึงกับต้องกอดครับ พี่บราวน์ของเราต้องถนัดซ้ายแน่ๆ TKO ไปแล้วครับ หลับกลางอากาศ ไม่ได้ต่อยขวาเลยพี่บราวน์ ชนะสุภาพสตรีไปอย่างน่าภาคภูมิใจนะครับ คู่ต่อสู้คนต่อไปของเราครับ ตัวใหญ่สุดแล้ว ยักษ์ของแท้ ชอยจงฮุน มาจากประเทศเกาหลีนะครับ ชนะ 22 แพ้ 5 ความสามารถระดับ 5 นะครับ ชนะ 81% เช่นเคยครับ พี่บราวน์ของเราจะได้สู้ในสไตล์ของตัวเองนะครับ
Come on baby.
มัวแต่กระโดดกบ อัปเปอร์คัต พี่กบสลบไปแล้ว
เราก็ได้ผู้ชนะแล้วครับ ชาร์เลต บราวน์
เอาชนะพี่กบไปได้อย่างง่ายดายนะครับ โอ้โห ทีมต่อไปมีแต่คนน่ากลัวทั้งนั้น เดี๋ยวเนื้อเรื่องเราก็หยุดกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะไปทำเป้าหมายที่2ของพี่บราวน์บ้าง
เป้าหมายที่2ของพี่บราวน์ครับ คือการลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ ไปลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์กันเลยครับ เข้าร่วมเลย เอาแบบแรกก่อนแล้วกันนะครับ Small Tournament
ลงชื่อเข้าร่วมกันเลยครับ เรียบร้อย
พี่บราวน์ของเราอยู่สายล่างสุดนะครับ อีก 4 นาทีครับทัวร์นาเมนต์จะเริ่ม คนแรกที่พี่บราวน์เจอนะครับ พี่โทนี่ เจมสัน ลองกดเข้าไปดูซิ Fight Info ไปดูข้อมูลพี่โทนี่ เจมสันหน่อยนะครับ Info เข้าไปเลย
อยู่ในรุ่นเฮฟวีเวทแพ้เยอะนะครับ มาสายเดียวกับพี่บราวน์เลย ชนะ KO กับ TKO น่าจะยืนสู้เก่งอย่างเดียวนะครับ ไฟต์ล่าสุดเขาชนะมานะครับ
โอเคครับ EP นี้ผมก็ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ EP หน้ามาเจอกัน ทัวร์นาเมนต์ไฟ